แม่นรินทร์ vs เจ้ฟองเบียร์ รัฐบาลไทย 16 เดือน 9 64 เพิ่นปล่อยเลขแล้วเด้อ สวัสดีครับ พบกับผู้บ่าวลีโอ Channel ประจำวันที่ 9 กันยายน 2564 ครับ ก่อนสิไปรับชมแนวทางก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ครับ แชร์กันไปหลายๆ ก่อนสิเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดให้เป็นเพียงแค่แนวทางครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนให้เล่นแค่ลอตเตอรี่ครับผม มาเข้าเรื่องกันเลยครับ แม่นรินทร์ก็ได้ปล่อยเลขออกมาแล้วครับ แม่นรินทร์บ่มีไผสิบ่รู้จักครับ แม่นรินทร์ครับ ผู้ใดที่สิติดตามเพิ่นอยู่สิรู้จักครับ ฮานอยเพิ่นก็ให้แม่น ลาวเพิ่นก็ให้แม่นครับ แม่นรินทร์ครับผม วันนี้เพิ่นก็ได้ปล่อยเลขรัฐบาลไทยออกมาแล้วเด้อครับเด้อ ผมสิพาไปเบิ่งครับ เลขที่แม่นรินทร์ให้มาครับ นี่แหละครับ เลขแม่นรินทร์ครับ เพิ่นก็ฟันเม็ดเดียวครับ รัฐบาลไทยครับ แม่นรินทร์ครับ งวดวันที่ 16 กันยายน 2564 เพิ่นก็ให้มาแค่หางเดียวนี่แหละครับ 894 ครับ 894 ก็อย่าลืมตัดเล่นกันเด้อครับ คันย้านหลงเด้อ แอดตัดให้ก็ได้ครับ แอดตัดให้เป็น 9449 ครับ 8448 ครับ แล้วก็ 8998 ก็ไปหาลอตเตอรี่เอาเด้อครับเด้อ ก็สิบ่ค่อยแพงปานใดดอกครับ แต่ผมว่าคันไปเล่นแนวอื่นก็ผมก็ย้านว่ามันสิอั้นอยู่ดอกครับ เลข 89 นี่ผมอั้นมาเป็นปีแล้วเด้ครับ เลขตัวนี้ ก็งามครับ เลขงามครับ 89 94 นี่ครับ เลขงามครับ เลขงาม ถามว่ามักตัวใดบ่ ก็มัก 89 98 นี่แหละครับ สำหรับแอดนั่น แอดมัก 89 98 ได้จากการวิเคราะห์นะครับ มันก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะ 89 98 ผู้คนตามก็ตามว่าซั่นอยู่ ซื้อลอตเตอรี่จนร่อยแล้ว 89 98 เนี่ย ก็ระวังมันกลับหัวกันแหน่เด้อครับเด้อ 9 กับ 6 อาจจะเป็น 864 ก็ได้ครับ ระวังมันกลับหัวครับ บัดนี้มาเบิ่งของเจ้ฟองเบียร์กันเลยครับ นี่ครับของเจ้ฟองเบียร์ครับ รัฐบาลไทย ประจำงวดวันที่ 16/9/64 นี่นะครับ กะหางเดียวคือกันครับ หางเดียวคือกัน เพิ่นให้ 935 ครับ เว้าแล้ว 935 งวดก่อนแอดก็ใส่อยู่เด้ครับ เบิดไปพอสมควรอยู่ครับ งวดว่างหั้น ก็ตัดสองตัวเด้อครับเด้อ 35 ครับ 53 เลขงามคือกันครับ งาม แม่นคือกันกับของแม่นรินครับ เลขงามคือกันเลยครับ ก็ลองไปหาลอตเตอรี่เบิ่งครับ 35 53 ก็ 95 95 นี่รู้สึกว่าคันตัดออกมาสองตัวนี่ก็สิเป็นเลขดังอยู่เดะครับ 59 เนี่ย ไปซื้อลอตเตอรี่เมื่อวานนี่ก็ไปยังอยู่เดะครับ ขายแต่เกินแต่ราคา ผมละงึดคือกันอยู่ ไปซื้อตัวใดก็ว่าแต่เลขดัง เลขดังเอาโลด ผมก็งึด ก็ของเจ้ฟองเบียร์ก็มีส่ำนี้ล่ะเด้อครับเด้อ เพิ่นให้มา ฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่กันครับ ซื้อพอจะได้ลุ้นนำเขาก็พอครับ อย่าไปหาซื้อหลายครับ มักตัวใดก็ใส่ตัวนั้นล่ะ คันมักหลายก็ใส่หลายครับ มักน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่มักครับ ก็มัก 35 มักอยู่ครับ 35 มัก 35 กับ 59 คันเลขที่เพิ่นให้มาเด้ สำหรับแอด แอดบอกว่าแอดมักตัวใดนะ แอดก็มักตัวนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งครับ ผู้ใดสิแม่นกว่ากันสองคนนี้ครับ แม่นรินกับเจ้ฟองเบียร์ครับ เจ้ฟองเบียร์งวดว่างหั้นนี่เพิ่นก็ให้เข้าเด้อครับ เข้าตรงๆ อยู่ผู้เดียวเพิ่นน่ะ กรี๊ดว่าซั่นอยู่ รู้สึกว่าเพิ่นสิถืกเป็นกอบเป็นกำพู้นล่ะครับ 79 ว่าหั้นเนี่ย ก็จั่งใดก็อย่าลืมดูแลเจ้าของเด้อครับเด้อ โควิดก็ยังแพร่ระบาดคือเก่าครับ ก็ไปไสมาไสก็อย่าลืมพกเจลพกแอลกอฮอล์ครับ ก็ขอให้แฟนๆ FC ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีครับ เฮ็ดหยังก็ให้ร่ำๆ รวยๆ ให้มันหมานสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดนำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กันครับ สู้ๆ ไปนำกันครับ เฮาสิผ่านไปนำกันให้ได้ครับ ทุกช่วงทุกวิกฤต ช่วงนี้เด้อครับเด้อ ก็คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม